ทุกคนค่ะตอนนี้เพนอยู่ที่งานบ้านและสวนแฟร์นะคะ ปี 2021 กันค่ะ ที่ไบเทคบางนานะคะ แล้วก็งานมีถึงวันที่ 26 ธันวานี้ค่ะ เดี๋ยวเพนจะพาเข้าไปชมนะคะ ในโซนของต้นไม้แล้วก็ของตกแต่งสวนนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ไปชมกันเลยจ้า และนี่จะเป็นผังของงานนะคะ ซึ่งเรานะคะก็จะพาทุกคนไปดูกันนะคะ ที่โซนต้นไม้นะคะแล้วก็จะมีโซนสีเขียวเข้มเป็นต้นไม้นะคะ แล้วก็โซนสีเขียวอ่อนเป็นของแต่งสวนอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งเราก็มาดูกันนะคะ เขียวเข้มเขียวอ่อนจะอยู่ที่ฮอที่ เข้าทางนี้นะคะ 98 นะคะ ก็เข้ามาฝั่งนี้นะคะ แล้วก็จะมีโซนพิเศษที่เขาบอกว่ามี 40 บูธตรงนี้นะคะ นี่เลยเขาบอกว่าเป็นโซนต้นไม้ที่ไม่ควรพลาดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูโซนสีเขียวเข้มเขียวอ่อนกันค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนเราจะเข้ากันที่หน้าฮอ98 นะคะ แล้วเข้าไป ในงานนะคะ ซึ่งเราจะอยู่ทางขวานะพวกต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินกันทีละล็อกทีละช่องกันเลยนะ มาเจอร้านแรกก็น่ารักกันแล้วนะทุกคนจะเป็นงานพวกงานเหล็กนะคะ เอาไว้ใช้ตกแต่งสวนภายนอกได้นะ เนี่ยมีทั้งที่แบบ แขวนกระถางอะไรเงี้ยค่ะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยทุกคน เนี่ยน่ารักมากเลยทุกคนนี่เป็นบันไดอย่างนี้ก็น่ารักนะคะ ถ้าใครจะไปปลูกแบบต้นไม้หรือว่าอย่างที่เคยเห็นต่างประเทศเขานิยมปลูกกันก็เป็นพวก สมุนไพรของเขาอะพวกใบไทม์โรสแมรี่อะไรนะคะต้นเล็กๆน่ารักมากๆเลยทุกคนถ้าใครกำลังจะแบบตกแต่งสวนอังกฤษสวนภายนอกนะคะ มาดูร้านนี้กันได้เลยค่ะ อันนี้เราอยู่กันที่ล็อก 46 นะทุกคน นี่แล้วก็มีต้นมะกอกใหญ่มาก สวยเนาะที่บ้านก็เป็นเล็กๆอยู่ต้นหนึ่งนะคะ ยังไม่โตดี มีแต่คนบอกให้อัปเดตต้นมะกอกที่บ้านนะคะ ยังไม่ได้อัปเดตเลยทุกคน ยังไม่ได้ทำคลิปเลย เดี๋ยวจะกลับไปทำให้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินเป็นล็อกๆไปนะ เผื่อใครมาจะได้ตามถูกนะคะว่าล็อกไหนล็อกไหน ตอนนี้เราอยู่ที่ล็อก 46 นะคะทุกคน นี่ก็จะมีแบบเป็นเขาเรียกอะไรอะโครงเหล็กสำหรับใครที่ปลูกกุหลาบนะ ก็หรือปลูกพวกไม้เลื้อย พวกดอกอัญชันอะไรที่อยากให้เลื้อยเป็นแบบอันนี้ก็สวยนะทุกคน นี่ร้านจิระโรสเนอร์เซอรี่นะคะ เป็นร้านกุหลาบที่สวยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ นี่ค่ะกุหลาบสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะมาจากชลบุรีเลยนะทุกคนร้านนี้เพนก็เคยสั่งออนไลน์ไปนะคะแล้วก็เหมือนทุกๆปีเขาก็จะมาที่งานบ้านและสวนอยู่ตลอดเลยค่ะ นี่นะ ของเขาก็จะสวยแข็งแรงนะทุกคน บรรยากาศงานก็สบายๆนะคะวันนี้เพนมาวันศุกร์ก็จะคนไม่ได้เยอะมากไม่ได้แออัดมากนะคะมีพวกงานบอนไซก็มีนะคะทุกคน เอาจริงๆงานบ้านและสวนอะเป็นงานแบบต้นไม้ที่แบบน่าจะใหญ่ที่สุดแล้วอะ ก็เรียกว่ามีครบนะ ต้นไม้ในบ้านไม้ดอกไม้ใบดูสิผลไม้ก็มีนะทุกคน เยอะมากเลยค่ะ นี่เราเดินมาสุดซอยแล้วนะคะเริ่มที่ซอย 47 กันแล้วนะทุกคนก็จะมีต้นบอนตระกูลต่างๆนะคะ ใครเป็นสาวกบอนนะคะมาดูได้เลยงานนี้เยอะมากนะคะนี่มีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ สำหรับซอย 47 นี้นะคะ แล้วก็จะมีตระกูล ซิงโกเนียมนะคะนี่เป็น ไหลขาวนะคะเป็นซิงโกเนียมด่างนะคะ น่ารักทั้งนั้นเลยอุ้ยมีบุษราคำด้วยทุกคน ดอกบัวก็มีนะคะในงานนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายที่สะสมสายพันธุ์ของบัวนะก็มาดูได้นะคะ กล้วยไม้ก็มีเหมือนกันทุกคนสวยงามค่ะ เนี่ยไม้ใบค่อนข้างเยอะนะคะงานนี้ถ้าใครที่ชื่นชอบไม้ใบนะคะหรือว่าบอนที่กำลังฮิตอยู่ นะคะก็มีให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ นี่เลย ซอย 47 ของเรา ไม้ใบค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคน นี่ค่ะทุกคนสิ่งที่เราเจอคือเท้าไดโนเสาร์นะคะน่ารักมากนะปลูกให้เลื้อยๆไปน้องแบบเป็นไม้เลื้อยทุกคนสวยมากค่ะ ร้านนี้ก็จะมีต้นไม้แบบไซส์เล็กๆนะคะให้ทุกคนได้เลือกกันนะเนี่ยอย่างไซส์เงี้ย200นะคะราคาก็จะจับต้องได้ แบบนี้ก็ไปค่ะ 2,800 นะ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ขึ้นอยู่กับความด่างความยากง่ายในการเลี้ยงนะคะราคาก็จะแตกต่างกันไปเรื่อยๆนะคะ อย่างตัวนี้แต่ก่อนก็ราคาแรงนะตอนนี้ราคาก็เบาลงขึ้นเยอะแล้วนะคะ ที่บ้านก็มีแอบเพาะไว้เล็กน้อยนะคะ นี่ต้นนี้น่ารักมากเลยตระกูลพลูนะถ้าใครชอบนะคะ นี่เลย อันนี้หน้าวัวหัวใจลายนะคะ ถ้าใครชอบนะ มีต้นบอน มีต้นนี่อะโลคาเซียนะคะ น้องคนนี้นะ น่ารักมาก ดูแบบลึกลับน่ากลัว น้องเขาจะออกแบบแดงๆกำๆหน่อย นี่กล้วยไม้สวยๆเลยทุกคน ถ้าใครแบบสายสะสมกล้วยไม้นะ มาดูได้เลย และตรงนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นร้านของตกแต่งในสวนนะคะ ก็จะเป็นพวกงานเหล็ก งานโครงสร้างแบบนี้นะ นี่ให้ทุกคนได้ดูกัน ดูสิแบบเหมือนจัดเป็นโต๊ะ outdoor นะคะ แบบในสวน มีดอกไม้ มีอะไรสวยๆประดับนะ นี่ก็จะเป็น แบบโครงสร้างเป็นเหล็กที่ ใช้ประดับตกแต่งสวนได้ดีเลยนะ สวยมากทุกคนดูลายดอกกุหลาบหวานๆเลยนะคะ เราไปต่อกันที่ล็อก 48 เลยนะทุกคน เมื่อกี้เราพาไป 46 47 แล้วนะ ต่อไปเราก็มา 48 นะคะ ก็จะมีแบบนี้เลยต้นซอยก็จะเป็นพวกตกแต่งสวนนะคะ มันก็จะรวมๆคล้ากันไประหว่างตกแต่งสวนแล้วก็ต้นไม้นะทุกคน เพราะว่ามันก็เป็นองค์ประกอบเดียวกันนะคะ นี่งานปูนปั้นนะคะ ถ้าใครอยากจะจัดสวนนะ น่ารักมากเลย โอ้ย เห็นชอบน้ำพุมากเลยทุกคน น่ารักนะคะ นี่สวยเลยนะ ถ้าใครอยากจะทำน้ำพุน้ำแบบไหลในบ้านนะ แบบซื้อเป็นเซตไปเงี้ย อย่างอันเนี้ย 25,000 อย่างอันนี้ 28,000 นะทุกคน สวยมาก ซื้อเสร็จยกไปตั้งได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำพุ และในล็อก 48 นี้นะคะ เราก็ได้เจอกับร้านกระบองเพชรกันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสายไม้อวบน้ำกระบองเพชรนะคะ ในงานนี้ก็มีนะคะ นี่เลยเยอะมากๆเลยทุกคน แล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ราคาก็ย่อมเยานะ กระถางละ 50 บาททุกคน เนี่ย 80 บาทนะคะ ราคาไม่แรงเลยนะ สำหรับใครที่คิดจะเริ่มต้นหัดเลี้ยงนะคะ ก็มาเลือกซื้อกันได้ในงานนี้นะคะ ราคาเบาๆกันเลย นี่เลยนะคะสวนลุงเดชค่ะ ร้านนี้นะเป็นร้านดอกกุหลาบที่มีเยอะมากหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็สีสวยมากๆเลยนะทุกคน ดูได้เลยนี่ ถ้าใครจะ มาดูดอกกุหลาบนะร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่น่าสนใจนะแล้วก็มีตัวดอกไฮเดรนเยียนะคะทุกคนที่แบบหวานๆเอาไว้แบบตกแต่งบ้านหรือลงในสวนในช่วงที่ปีใหม่นี้นะคะก็คือสวยมาก ละมุนมากค่ะทุกคน
น้องยากแต่เป็นอะไรลูก
นี่นะคะสุดทางของล็อก 48 ก็จะมีเป็นส่วนที่เขาจัด ตรงนี้ไว้นะคะให้เราได้เข้าไปดูกันเป็นการแบบเหมือนจำลองต้นไม้ในบ้านที่เราปลูกกันอะไรเงี้ยนะคะเดี๋ยวไว้จะพาเข้าไปดูกันนะคะทุกคนแล้วก็มีหนังสือด้วยนะเผื่อใครอยากได้หนังสือเกี่ยวกับบ้านและสวนการจัดต้นไม้บ่อปลาอะไรก็คือจะมีอยู่ตรงนี้เลยนะ และโซนนี้นะคะก็จะเหมือนเป็นจำลองแบบ glass house เล็กๆนะคะ สำหรับบ้านใครที่มีแบบพื้นที่เป็น เล็กๆแคบๆแบบก็สามารถจัดประมาณนี้ได้นะคะถ้าให้ดูฝั่งนี้นะก็จะเป็นที่เก็บแบบอุปกรณ์ทำสวนต่างๆนะคะแต่กระถางอะไรนะคะก็สามารถเอามาจัดแบบขึ้นผนังไว้แบบนี้ได้เลยนะคะนี่ แล้วก็มีการแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะตรงเนี้ยก็จะเหมือนเป็นแบบให้แสงลงมาได้เราอาจจะใช้วัสดุแบบหลังคาใสหรืออะไรต่างๆได้นะคะนี่แล้วก็มีโต๊ะสำหรับนั่งทำต้นไม้นะคะ เนี่ยมีแบบไม้ห้อยเต็มเลยนะคะตรงนี้ในส่วนตรงนี้ก็เป็นส่วนที่แบบจำลองให้ทุกคนได้เห็นง่ายๆเนี่ยมีตู้นะคะสำหรับวางอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่เราใช้ทำต้นไม้ได้นะคะ มุมนี้ก็ถือเป็นมุมน่ารักน่ารักอีกมุมหนึ่งเลยนะคะสำหรับตัวเพนเองก็ถือว่าได้ไอเดียสำหรับที่จะไปตกแต่งข้างๆบ้านที่กำลังจะก่อสร้างด้วยนะคะดีเลย
แล้วก็ยังได้ราคาพิเศษจากสินค้านะครับผู้ร่วมออกงานกับเราผู้ร่วมออกบูธกับเราในครั้งนี้ทั้งในส่วนของ
นี่นะคะก็จะมีแคคตัส ด้วยนะคะงานนี้อาจจะเห็นพวกแคคตัสไม่เยอะอาจจะเป็นแบบ ไม้ใบไม้ดอกซะเป็นส่วนใหญ่เนาะสำหรับครั้งนี้นะ จำได้ว่าครั้งก่อนหน้านี้จะมีเยอะกว่านี้นะคะทุกคนนี่เรายังไม่เห็นแบบไม้อวบน้ำที่เป็นแบบเซกุเลนที่เป็นแบบกุหลาบหินอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ร้านนี้ก็ตกแต่งบูธน่ารักมากเลยนะคะ ดอกไม้ก็คือสีสวยมากๆเลยนะคะ เป็นดอกแบบ หน้าวัว นี่นะคะ ร้านนี้นะคะ ร้าน Planet Planter นะคะ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ ทั้งต้นไม้และอุปกรณ์นะคะทุกคน นี่เราเดินทางกันมาถึงซอย 50 แล้วนะทุกคน ซึ่งก็จะเป็นแบบซอยแบบล็อกสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทะลุไปโซนเพิ่ม 40 ร้านนะคะ ที่มีกันนะคะ นี่ประกาศก็มีนะทุกคน โอ้ยอันนี้ของแบบแต่งน่ารักน่ารักนะคะ เป็นแบบงานไม้นะคะ แกะมีเป็นกระบองเพชรด้วยน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนเป็นไม้แบบแกะสลักนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่เป็นน้องปลาวาฬนะ ชื่อร้านบ้านช่างนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะเข้าไปดูนะใน Facebook อะไรก็ลองเข้าไปดูได้เลยนะคะ ซึ่งเพนก็โดนไปแล้วนะคะ 2 อันนะคะ เพนเอาน้องกระบองเพชรไปนะคะ น่ารักน่ารักกันเลย เอาไว้แบบไปตกแต่งบ้าน เพราะว่ากำลังจะทำข้างบ้านใช่ไหมคะ ก็จะได้มีของแบบไปตกแต่ง เนี่ยจริงๆน้องปลาวาฬก็น่ารักนะ น่ารักมาก แล้วก็มีแบบน้องหอยด้วยค่ะทุกคน อันเนี้ยเมื่อกี้เห็นแล้วรู้สึกว่าน่าจะเอาแบบ ไปลองจานลองแก้วอะไรได้อยู่นะ น่ารักเป็นลองแบบกระถางก็ได้นะทุกคน เอาไปวางแบบน่ารักเก๋ๆนะคะ นี่ น่ารักมากค่ะ ร้านนี้กระถางสวยมากทุกคน ทุกคนดู โอ้โห แบบชอบเลยนะคะ น่ารักมากๆ เห็นแล้วแบบ คือน่ารักเลยอ่ะ บอกไม่ถูกเลยนะคะ นี่นะคะ ชื่อร้านนะคะ แล้วก็มีทั้ง Facebook IG นะคะ เผื่อใครไปตามดูกันนะ จะบอกว่ากระถางน่ารักมาก เห็นแล้วแบบโอ๊ย สวยไม่ไหวนะ
ที่ไม่ใช่กาแฟนะครับเป็นเครื่องดื่มผสม
นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งร้านไม้ใบนะคะ ก่อนที่เราจะ ออกไปตรงล็อกเคนี่นะคะ จะเป็นแบบเหมือนออกไปด้านข้างนะทุกคนที่เขาบอกว่า มีร้านที่เพิ่มมาอีก 40 ร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูกัน นี่ต้นเล็กๆน่ารักมากเลย ถ้าใครสำหรับอยู่คอนโดนะคะ อยากประหยัดพื้นที่ ต้นไม้ที่บ้านแบบเยอะแล้วนะ ทุกคนดูสิกระถางเล็กๆน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ
เมื่อกี้ที่อุบไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ วันนี้ครับในโซนของ
นี่นะคะพอแบบไซส์เล็กๆอย่างเงี้ยราคาก็จะเบาลงมา แล้วก็เป็นราคาที่เราจับต้องได้นะทุกคน น่ารักมากๆ ยังไงก็อย่าลืมแวะมาดูกันนะคะทุกคน มีแค่ชั้นเล็กๆก็สามารถวางได้แล้วค่ะ
ก็คือจะเริ่มตอนบ่ายโมง
นี่เราออกมาด้านนอกนะคะ ที่เขาบอกว่านี่ไงมีโซนต้นไม้กว่า 40 บูธนะคะ มาดูกัน ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เท่าที่เห็นนะก็จะแบบ มีมุมทางนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบ ออกไปทางนู้นนะคะ แล้วก็โค้งขวาออกไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูให้หมดเลยค่ะทุกคน ว่าแต่มุมนี้น่ารักนะ น่าถ่ายรูปอยู่นะ นี่ใครมาก็แวะมาถ่ายรูปกันได้ ไม่แน่ใจว่างานปีนี้นะ ร้านมาน้อยลงหรือยังไง แต่นี่รู้สึกว่าเดินยังไม่ทันได้เหนื่อยเลยนะ หมดแล้วทุกคน ทุกทีที่จะต้องแบบ เดินถ่ายรูปรอบนึง เดินวนดูรอบนึงอะไรเงี้ยนะ กว่าจะหมดกว่าจะทั่วก็คือแบบขาลากกลับบ้านนะ แต่วันนี้รู้สึกยังชิลอยู่นะคะ มาเรามาดูอีกหนึ่งร้านนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงหัวมุมนะคะ หลังจากที่ออกมา เดี๋ยวเพชรจะให้ดูว่ามีไม้แบบเล็กๆน่ารักสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ทุกคนน้องโมจิโต้ สวยๆเลยนะ แล้วก็มีน้องเงินไหลมาด่างขาว น่ารักมากๆเลยอ่ะ เป็นพุ่มแบบใบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากนะคะ ชอบเลยแบบนี้ ที่บ้านมีแต่ว่าใบมันใหญ่กิกะมาก <laughs> อันนี้พอดูแบบเป็นเล็กๆและน่ารักนะคะ นี่เลย มีน้องบุษราคำด้วยทุกคน ค่ะ อันนี้ชื่อร้านอะไรคะ
บอนไซไม้แคระ
ชื่อร้านบอนไซไม้แคร์นะทุกคน ออกมาจากตรงโซนเคที่เพนบอกอะออกมาก็คืออยู่ด้านหน้าขวามือเลยนะคะ นี่ทุกคน สามารถติดตามได้กันทางนี้เลยนะคะ นี่ แล้วต้นไม้อะจะดูเล็กๆน่ารักทั้งนั้นเลย ถ้าใครชอบบัวบกโขดหรือไม้โขดนะ มาดูได้เลยค่ะทุกคน นี่ต้นนี้ปลูกแบบเล็กๆนี้ก็น่ารักนะเนี่ย ไม้จิ๋วๆเยอะเลยค่ะทุกคน ยังนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีร้านไม้ใบไม้ด่างที่แบบเยอะมากๆมากๆเลยนะนี่ทุกคน ดูเลยว่าเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยใครที่เป็นแบบสาวกไม้ใบไม้ด่างนะห้ามพลาดเลยมียันกล้วยด่างด้วยนะคะ นี่น้องมอนเตร่า นี่นะคะก็จะเป็นโซนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะมีนะคะ นี่ก็จะมีเป็นไม้ใบต้นไม้ใหญ่นะคะ เนี่ยมีรับจัดสวนใดๆนะ ก็มาเดินดูกันได้นะคะ จะอยู่แบบ เลยทางเข้าฮอ98 มานิดนึงนะคะ นี่จะมีร้าน Little Tree นะคะ ที่จะเป็น พวกต้นมะกอกไซส์เล็กๆนะ ถ้าใครแบบ อยากทดลองปลูกนะคะ ก็ลองดูนะเพราะว่าเลี้ยงไม่ยากมากนะคะ แดดถึงแล้วก็มีน้ำนะคะ สัญญาว่าเดี๋ยวจะรีบกลับไปหลังปีใหม่นะ เดี๋ยวจะทำคลิปอัปเดตต้นมะกอกที่บ้านให้ดูนะ เพราะว่าหลายคนทวงมาเยอะมาก นี่นะคะ ก็จะเป็นไม้ใบไม้ด่างอีกเช่นกันนะคะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย นี่นะ กระบองเพชรก็มีทุกคน เยอะมากๆ และก็น่าจะหมดลงแต่เพียงเท่านี้ อุ้ยนี่สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน น้องจะไปแล้ว น้องจะไปแล้ว เอาละค่ะทุกคนก็ถือว่าพาไปชมนะคะ จนทั่วงานแล้วนะคะ ทั้งต้นไม้ของตกแต่งสวน หรือว่าเป็นพวกอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านนะคะ เอ้ยใช้ในสวนนะ ก็พาไปดูกันแบบ คร่าวๆแล้วเพราะร้านเอาจริงๆดูแล้วไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะคะ ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เลยละกันนะ แล้วก็อย่าถามว่าเสียทรัพย์ไหมไม่เสีย เสียนิดเดียว แค่ตัวไม้แกะสลักเล็กน้อยนะคะ ทุกคน เพราะว่าตอนนี้พวกต้นไม้เพนก็งดซื้ออยู่เพราะบ้านกำลังจะทำนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะเสาร์อาทิตย์นี้ไม่มีอะไรทำนะคะ ก็มาได้ที่ ไบเทคบางนานะทุกคนอยู่ที่ฮ98 ถึง น่าจะ100 กว่าๆนะ แล้วก็งานหมดวันที่ 26 เดือนนี้นะคะ เดือนธันวานะคะ ยังไงก็ยังมีโอกาสยังมีเวลาให้ทุกคนได้รีบมากัน ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ทำคลิปตั้งแต่วันแรก ๆที่มานะคะ ช่วงนี้งานยุ่งจริง ๆ แล้วก็เพจมีปัญหาด้วย เพจก็คือเข้าไม่ได้อีกแล้วนะทุกคน ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจใน YouTube ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย